เปิดผลงานละครทั้งหมดของนางเอกสาวฮาน่า ลีวิส นางเอกจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี ฮาน่า ลีวิส นางเอกสาวที่ใครๆชอบเรียกเธอว่าราชินีนักบู๊ เพราะว่าเธอเล่นละครแนวนี้ก็ทำได้ดี จนหลายคนเนี่ยอึ้งกับฝีมือการแสดงของเธอ โดยเฉพาะละครเรื่องกุหลาบเกาะเพชรนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเธอเนี่ยเต็มที่มากๆเลย ฉากบู๊เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม แฟนๆละครดูแล้วก็ต้องยกนิ้วให้กับฝีมือการแสดงของเธอเลย ถ้าคุณเป็นแฟนละครช่องนี้ก็จะรู้กันดี ว่าช่องนี้เนี่ยเขาก็มีละครบู๊ให้เราได้ดูกันอยู่ตลอด ซึ่งพระเอกนางเอกของช่องนี้เนี่ยก็ต้องเล่นละครแนวนี้ได้ ซึ่งฮาน่าเธอก็ทำได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ถ้านึกถึงนางเอกช่องเจ็ดที่เล่นละครบู๊ได้ดี ชื่อของฮาน่าก็คงจะเป็นอันดับต้นๆที่แฟนๆนึกถึง แต่ฮาน่าเนี่ยเธอไม่ได้เล่นแค่ละครบู๊ดีอย่างเดียว ละครดราม่าเธอก็ทำได้ดีนะคะ เพราะว่าก็มีหลายเรื่องที่ character ของเธอเนี่ยเป็นสาวอ่อนหวานเรียบร้อย แล้วก็มีบางเรื่องที่ออกแนวร้ายๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เล่นมาแล้วทุกบทบาท บทร้ายก็เล่นดี บทดีก็เล่นได้ ฮาน่า ลีวิส ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าฮาน่าเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง ก็มาเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรกของฮาน่าที่ออกอากาศให้เราได้รับชมกัน ก็คือละครเรื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวง เรื่องนี้ฮาน่าเป็นคู่รองนะคะ ประกบคู่กับแม็กวีรคณิต ผลงานละครเรื่องต่อมาของฮาน่าก็คือละครเย็นเรื่องลูกผู้ชายหัวใจเข้ม เรื่องนี้เป็นคู่ที่สามนะคะ ประกบคู่กับเหมภูมิพาทิตย์ ผลงานเรื่องต่อมาของฮาน่าขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัว ประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ในละครเรื่องข้ามากับพระ ละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นละครที่แจ้งเกิดฮาน่าแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้ และละครเรื่องนี้ยังมีเรตติ้งตอนจบสูงถึงสองหลักด้วยนะคะ ผลงานเรื่องต่อมาของฮาน่าก็คือละครเย็นเรื่องสาวน้อยซอยรจนา เรื่องนี้เป็นนางเอกประกบคู่กับออยธนา ผลงานเรื่องต่อมาของฮาน่าก็คือละครหลังข่าวเรื่องมรสุมสวาท เรื่องนี้เป็นคู่รองนะคะ ประกบคู่กับบิ๊กณัฐชัย บทเนี่ยก็จะออกแนวลายๆนิดนึงนะคะเรื่องนี้ เรื่องต่อมาก็คือละครหลังข่าวเรื่องเจ้าพายุ เรื่องนี้กลับมาประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์อีกครั้ง ละครเรื่องต่อมาของเธอก็คือเรื่องลิษยานะคะ เรื่องนี้ก็เป็นคู่รอง ประกบคู่กับออฟชนะพล เรื่องต่อมาก็คือเรื่องสัมปทานหัวใจ เรื่องนี้ก็เป็นคู่รอง ประกบคู่กับจินจินนะ ผลงานเรื่องต่อมาก็คือละครเรื่องสมิงเจ้าท่า เรื่องนี้เป็นละครหลังข่าว ประกบคู่กับบูมกิตก้อง และการพลิกบทบาทมาเล่นร้ายแบบสุดๆ ในละครเรื่องพัชรมนตา เรื่องนี้ไม่มีคู่ แต่บทเด่นมาก ละครเรื่องต่อมา ละครที่ใครหลายคนชื่นชม และยกให้เธอเป็นราชินีนักบู๊ ก็คือละครเรื่องกุหลาบเกาะเพชร เรื่องนี้นะคะประกบคู่กับเอ็ดกันตพงศ์ และกำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องทางเสือผ่าน เรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาประกบคู่กับออฟชนะพลอีกครั้ง เหลือเพียงแค่ สอง อี พี ก็จะจบแล้วนะคะ ส่วนผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ก็คือละครเรื่องเจ้าสาวจำเลย เรื่องนี้กลับมาประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์อีกครั้ง เป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะ ใครที่ชอบเคมีของคู่นี้ก็อย่าลืมดูกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่บู๊แล้ว ที่ผ่านมาคู่นี้ประกบคู่กัน ก็จะเป็นละครบู๊ทั้งหมดเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานของนางเอกสาวฮาน่าลีวิส ใครพลาดเรื่องไหนของเธอไป คุณดูคลิปนี้จบแล้วก็ลองไปหาย้อนดูกันได้นะคะ คลิปนี้ไม่รวมละครสั้นและผลงานรับเชิญนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูผลงานของเธอที่ on air อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ก็คือเรื่องทางเสือผ่านที่เหลือเพียงแค่อีก สอง อี พี ก็จะจบแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ฮาน่ามีละครใหม่อยู่เพียงเรื่องเดียวนะคะ ถ้าเกิดทางช่องเจ็ดเนี่ยเปิดโผมาเพิ่มอีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากให้เรารวบรวมผลงานของนักแสดงคนไหน ก็แสดงความคิดเห็นให้เรารู้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ